โอเค สวัสดีครับ ผมครูไกรทองชาวดอนนะครับ ครูประจำแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเจอกันใน คลิปในหน่วยของการเรียนหน่วยการเรียนที่1นะครับ เรื่องของวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในภาคเรียนนี้นะครับก็ได้นำตัว โปรแกรมนะครับ Arduino IDE มาคู่กับตัวบอร์ด Arduino Uno นะครับ Arduino Uno สำหรับการเรียนการสอนในระดับปวช ปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีที่แผนกช่างกลโรงงานนะครับ แล้วก็แผนกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกการบัญชีก็ได้เรียนนะเป็นวิชาเลือกเสรีนะครับ ถือว่า มีโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ สามารถประยุกต์ใช้ควบคุมนะครับ ในส่วนของ ระบบ automation นะครับ ในรายวิชานี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะถูกสาขาแผนก เป็นแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง หรือว่าจะเป็นแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเท่านั้นที่ได้เรียนนะครับ แต่ปีนี้ก็ได้ถูกดึงเข้ามาใช้ในส่วนของ สาขาอื่นนะครับ สาขาช่างกลโรงงาน สาขาช่างเชื่อมนะครับ สาขาช่างยนต์เนี่ยนะครับ ก็มีส่วนที่จะเอาไปพัฒนาทางด้านของ นวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีการ ควบคุม automation นะครับ ในตัวนี้นะครับผมก็ได้นำในส่วนของ โปรแกรม Arduino นะครับ Arduino Uno นะครับ ที่ใช้ร่วมกับ Arduino IDE นะครับ Arduino IDE ก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการที่จะพัฒนานะครับ เขียน source code พัฒนานวัตเรื่องของ ฟังก์ชันการควบคุมต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ เอามาจากเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเจ้าของของเขาเนี่ยนะครับได้เผยแพร่ฟรีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคุณประโยชน์นะครับ แก่ชาวโลกนะครับ แก่ชาวโลก ซึ่งในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยก็ถ้าใครมีจิตที่จะบริจาคก็สามารถบริจาคร่วมกับเจ้าของโปรแกรมได้ทางเว็บไซต์นะครับในส่วนนี้ก็ได้ ผมได้ไปค้นนะครับมาจาก เว็บไซต์นะครับ arduino.net นะครับ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่ขายของออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับ Arduino นะครับ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ในการโฆษณานะครับ แต่ก็ขอขอบคุณในส่วนที่ทางร้านได้ทำการอัพบทความต่างๆนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ในส่วนของตัว Arduino ตัวเนี้ยนะครับ ที่ สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ต่างๆนะครับมาดูในส่วนของโปรแกรม Arduino IDE นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านของการดาวน์โหลดเองนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับมีไอคอนเป็นลักษณะของ ไอคอน เลข8นะครับ มีบวกลบนะครับ มีบวกลบนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ พอดีว่าจะใช้ปากกาเขียนนะครับใช้ปากกาเขียนตัว คอมเมนต์ด้วยนะครับไม่ได้เตรียม ไม่ได้เซตตัว ปากกาไว้นะครับอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรนะครับก็ขยายเอานี้แล้วกันนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับไอคอนก็จะเป็นเลข8อย่างเงี้ยนะครับเลข8ตัวนี้ครับ เห็นชัดๆเลยนะครับมีบวกลบนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชัน 1.6.4 นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีมากมายนะครับตั้ง เวอร์ชันน่าจะไปถึงเวอร์ชัน10 แล้วนะครับ แต่ว่าผมใช้ในส่วนของเวอร์ชัน 8.5.6 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเสถียรแล้วก็อัพ สามารถเอาไปเขียนโปรแกรมร่วมกับ ตัว Arduino ตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Arduino ATmega เองหรือว่าจะเป็น Node MCU ESP 8266 นะครับก็ยังใช้ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน library ต่างๆนะครับ ที่เอามาใช้ร่วมก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็คือบทความที่เขาอธิบายนะครับไม่ขอลงรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จาก นะครับเว็บไซต์นี้นะครับ Arduino IDE สามารถดาวน์โหลดได้จาก www.arduino.cc นะครับภาคภาษาอังกฤษแล้วก็ไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ดาวน์โหลดของเขามานะครับซึ่งลิงก์นี้นะครับก็สามารถ search ได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับลิงก์นี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ โอเค ต่อไปครับ ก็จะไปสู่ส่วนของการเลือกนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็จะสามารถที่จะเข้าไปเลือกนะครับ เวอร์ชันต่างๆนะครับที่เขาอัปเดตนะครับ ผมใช้เวอร์ชัน 1.8.5 นะครับสำหรับ for Windows นะครับเป็น Windows 10 นะครับ สำหรับของผมก็ 64 บิตนะครับ64 บิตนะครับแต่ว่าตรง Windows นี้ก็สามารถ install จากตรงนี้ได้เลยนะครับเมนูนี้ได้เลยครับ install จากตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ install จากเว็บไซต์นี้ได้เลยคลิกตรงเมนูนี้ได้เลยนะครับสามารถ install ลงที่เครื่องหรือว่าเราจะสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับถ้าเราจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดที่ ดาวน์โหลดก็ไปคลิกที่ตรง Windows นะครับคำว่า Windows นะครับ Windows นะครับ นี่ละนะครับคำว่า Windows ตัวนี้นะครับ กรอบนะครับคำว่า Windows แล้วก็ถ้าจะติดตั้งกับทันทีโดยไม่ต้องดาวน์โหลดก็ Windows Install เลยนะครับ Windows Install เลยนะครับ โอเคเมื่อทำการติดตั้งเสร็จนะครับตรงนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะ ไม่บริจาคนะครับไม่บริจาคก็จัดดาวน์โหลดได้เลยนะครับหรือว่าถ้าต้องการบริจาคก็กด Contribute นะครับตรงนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ถ้าต้องการบริจาคร่วมนะครับตรงนี้แต่ถ้าไม่ต้องการบริจาคครับก็กดตรงนี้เลยครับ just download ได้เลยครับเมื่อจะดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะลงที่ตัวเครื่องตัวไฟล์เรานะครับจะเป็นลักษณะไฟล์ .exe มาแล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ เมื่อติดตั้งนะครับก็จะได้ไอคอนตัวนี้ครับไอคอน Arduino เลข8ตัวนี้นะครับ อยู่ที่เครื่องของเรานะครับ Arduino นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไป double click นะครับ double click ตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ double click เปิดขึ้นมา หน้าตาของโปรแกรมก็จะโดยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้เปิดให้พวกเราให้นักเรียนได้ดูแล้วในเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่โควิดนะครับพอดีนะครับก็เลย มีคำสั่งให้เรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับ แต่ว่าในส่วนสัปดาห์แรกๆเราก็ได้เรียนรู้กันบ้างได้เปิดตัวโปรแกรมตัวนี้อยู่ เมนูตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาครับ เราต้องติดตั้งตัวบอร์ด Arduino ตัวนี้ครับ บอร์ด Arduino ตัวนี้ครับ นะเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผ่าน USB นะครับ USB นะครับ แล้วก็ทำการเซตค่า การเซตค่าก็ไปที่ตรงนี้ครับ ไปที่เมนู tool ครับ เมนู tool ครับ เปิดเข้าไปในโปรแกรมนะครับ เมนู tool ปุ๊บนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันย่อยออกมาครับ ให้เลือกบอร์ดนะครับ ชื่อบอร์ดนะครับ ตรงนี้ตรงวงกลมสีแดงนะครับ เลือกบอร์ดปุ๊บนะครับ ก็เข้ามาสู่ จำนวนบอร์ดที่มีบอร์ดต่างๆ ที่บรรจุมาพร้อมกับ Arduino IDE มาพร้อมกับการดาวน์โหลดครั้งนี้นะครับ ก็เลือก Arduino นะครับ Uno นะครับ ตัวนี้นะครับ Arduino Uno นะครับเวอร์ชัน3นะครับ R3 นะครับ ก็ไม่มีก็เลือกตัวใกล้เคียงตัวนี้ครับ โอเค นะครับ เลือกเสร็จนะครับ เมื่อทำการเลือกบอร์ด แล้วต้องทำการเลือกพอร์ตอีกทีหนึ่งครับ หมายเลขพอร์ตตรงนี้ครับ ในเบื้องต้นจะเห็นว่าคำว่าพอร์ตใต้วงกลมสีแดงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัวจางๆหน่อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เจอพอร์ตได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เจอพอร์ตนะครับ เราต้องเข้ามาเช็คที่ ในส่วนของไอคอนนะครับ ไอคอนคอมพิวเตอร์ตรงมาที่ property ตรงที่ management นะครับ เรื่องของ ตรวจเช็คเรื่องของ device ต่างๆนะครับ ถ้าตัว device นะครับเจอมี driver นะครับ มี driver แล้วก็มาเช็คที่ตรงพอร์ตคอมต่างๆนะครับ ก็จะเจอเบอร์พอร์ตเลย เบอร์หมายเลข serial port ที่ทำการเสียบเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้สามารถเช็คได้จากนะครับ ไปที่ My Computer ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Property นะครับ หรือถ้านั้นก็ไปที่ Management นะครับ Management นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เรื่องของ Device Manager นะครับ Device Manager นะครับ Device Manager ปุ๊บนะครับ ก็จะเจอในส่วนของ Arduino Uno นะครับ Arduino Uno ตามหมายเลขพอร์ต serial นี้ มันเป็นตรงนี้มันขึ้นพอร์ต COM 13 นะครับ ในคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องถ้าเราไปเสียบแต่ละพอร์ตเนี่ยหมายเลขจะไม่ตรงกันนะครับ หมายเลขจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเพื่อนข้างๆที่อยู่ในแลบของเราเนี่ยเสียบแล้วไปเลือกไม่ตรงกันนะ ไม่เจอนะครับ ถ้าเจอเป็นหมายเลขพอร์ตเดียวกันก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ถ้าไม่เจอหมายเลขพอร์ตให้มีวิธีการสังเกตอย่างนี้แหละครับนะเข้ามาเช็คที่ตัว My Computer ของเรานะครับ ไปดูที่ Device Manager นะครับ Device Manager นะครับ ต่อมาครับขั้นตอนต่อมาครับ เมื่อเราเจอ COM พอร์ต COM 13 แล้วนะครับพอร์ต COM ของเราจะเข้มขึ้นทันทีในกรณีที่เราเสียบกลับเข้ามาดูใหม่เนี่ยครับที่ตัวเมนู tool ครับ กลับมาดูที่ตัวโปรแกรม Arduino IDE อีกครั้งหนึ่งนะครับเราเข้าไปที่เมนู tool นะครับเข้าไปที่เมนู tool ปุ๊บนะครับเข้าไปดูที่หมายเลขพอร์ตครับพอร์ตของเราก็จะเข้มขึ้นนะครับแล้วก็เลือกที่ COM 13 นะครับในกรณีนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับ COM 13 นะครับ COM 13 เมื่อเลือกเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการ เชื่อมต่อระหว่างบอร์ด Arduino ของเรากับตัวโปรแกรม Arduino IDE ให้รู้จักกันนะครับให้รู้จักกันนะครับถ้ามันไม่รู้จักกันมันจะไม่สามารถที่จะ ทำการ compiler แล้วก็เอาดาวอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปฝังในไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ได้ ดังนั้นเราต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ต่อมาครับ เราก็สามารถเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรง tool มันก็เบอร์หมายเลขตัว Arduino ก็ให้มันเป็นตัวเดิมนะครับ ที่เราเลือกนะครับเป็น Arduino Uno นะครับ มาดูในส่วนของโค้ดนะครับ โค้ดที่จะทดลองเขียนนะครับ อันนี้เขา ใน Arduino IDE นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาได้ติดตั้งนะครับ ลงเรื่องของตัวอย่างของโปรแกรมมาให้พร้อมนะครับ อันนี้สุดยอดมากเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเขียนโปรแกรมทีนี่ โอ้หาดาวน์โหลดก็ยากนะครับ อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีนะครับ เขียนด้นสดๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นรุ่นZ80 นะครับ คีย์ด้วยมือนะครับ เป็นเลขฐาน 16 นะครับ คีย์ด้วยมือ ยิ่งหนักเลยตอนนั้นนะครับ ต่อมามาพัฒนาเป็น MCS51 ก็ยังพอมีก๊อปไฟล์ก๊อปโค้ดนะครับนะใช้ภาษา BASIC อะไรร่วม edit แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ยี่ห้อ PIC นะ PIC FC PIC นะครับ 16F 877A อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังดีหน่อยนะครับ มีโค้ดให้ก๊อปนะครับ ตัวนี้ก็มีตัวอย่างมาเลย แต่ว่าไอ้ที่กล่าวมาในเบื้องต้นเนี่ยนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นกับที่กล่าวมาเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมที่ติดตั้งมาให้เลยนะครับ โปรแกรมตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เขาติดตั้งโปรแกรมตัวอย่างมาให้ด้วยนะครับ สามารถเลือกได้จากเมนูไฟล์แล้วก็ไปที่ example นะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับ มีมากมายหลากหลาย ในตัวอย่างนี้เขาเลือกโปรแกรม Blink นะครับ โปรแกรม Blink นะครับ โปรแกรม Blink ก็คือโปรแกรมไฟกระพริบนั่นเองนะครับ เป็นการทดสอบการเขียนไฟกระพริบนั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวอย่างโค้ดต่างๆ อาจารย์จะได้นะครับลงรายละเอียดในส่วนของ หน่วยต่อๆไปนะครับ แต่ตัวนี้ก็หยิบยกมาในส่วนเบื้องต้นนะครับ จะมีในส่วนของ header โปรแกรมนะครับ ส่วนหัวของโปรแกรม ส่วน setup นะครับ แล้วก็มีส่วน setup นะครับ หลักในการเขียนโปรแกรมนี้ก็คือใช้ภาษา C นะครับ ใช้ภาษา C+ นะครับ นั่นซึ่งโครงสร้างหลักภาษาต่างๆ ก็จำเป็นจะต้องเขียนให้ถูกต้อง อย่างเช่น void setup ตรงนี้นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปีกาใหญ่เปิดนะครับ ตรงเครื่องหมาย Backslash คู่ตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยก็คือเครื่องหมายที่บอกว่านะครับเป็นส่วนของการคอมเมนต์นะครับการคอมเมนต์นะครับเพื่ออธิบายว่า ในส่วนนี้มันทำอะไรนะครับเวลาเรามาตรวจสอบหรือว่าส่งไฟล์ตัวนี้ให้คนอื่นนะครับเขาจะได้เข้าใจว่าวัตถุประสงค์ในการเขียนตัวเนี้ยท่อนนี้บรรทัดนี้เพื่ออะไรนะครับก็เขียนคอมเมนต์ได้ซึ่งในส่วนของการใช้เครื่องหมาย backslash คู่ตรงนี้ จะไม่มีผลต่อการนำไปเขาเรียกว่าทำการ compiler นะครับเป็นฐาน 16 ที่จะเอาไปอัปโหลดเข้าสู่ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับจะไม่มีผลนะครับตัวที่จะมีผลก็คือถูกแปลงก็คือเรื่องของคำสั่งตัวนี้เช่นคำสั่งตัวนี้ pin mode นะครับอักขระต่างๆตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กมีผลหมดนะครับเรื่องของภาษา C นะครับ pin นะครับสังเกตให้ดีตัว pin นะครับตัว P นะครับเป็นตัว P พิมพ์เล็กนะครับ ส่วนตัวคำว่าโหมดนะครับตัวเป็นตัว M ใหญ่นะเป็นตัว M ใหญ่นะครับเป็นตัว M ใหญ่นะครับดูให้ดีนะครับ เป็นตัว M ใหญ่นะครับM ใหญ่ ชี้ไม่ถูก M ใหญ่นะครับ คำว่า pin mode นะครับ pin mode นะครับ13 output นะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นส่วนที่กำหนดหน้าที่ให้ขา 13 นะครับซึ่งในคลิปก่อนๆนั้นอาจารย์ก็ได้แนะนำเรื่องขาใช้งานนะครับขา Arduino Uno เนี่ยมีทั้งหมดขาใช้งานอีก 20 ขานะครับขาดิจิตอลเนี่ยมีอยู่ 13 ขานะครับส่วนขาอนาล็อกเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 5 6 6 ขา 5 ขานะครับประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิด ขาพวกนี้นะถูกกำหนดให้เป็นลักษณะขา 13 ถูกกำหนดให้เป็นลักษณะการทำงานในลักษณะดิจิตอลนะครับเป็นขาดิจิตอลนะครับคือมีสัญญาณ0กับ1ออกมาเท่านั้นนะครับทำหน้าที่เป็นขา output นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราต้องการให้ขา 13 เป็นทำหน้าที่เป็นขา input คือรับสัญญาณเข้ามานะครับรับสัญญาณเข้ามาตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้เราก็เพียงแค่เปลี่ยนคำว่า output เป็น input เท่านั้นนะครับส่วนโครงสร้างหลักภาษานะครับเครื่องหมายตัวนี้ semicolon ตรงนี้สำคัญห้ามหายนะครับเป็นเครื่องหมายที่บอกว่า สิ้นสุดการเขียนในแต่ละบรรทัดนะครับสิ้นสุดการเขียนในแต่ละบรรทัดนะครับ เครื่องหมายวงเล็บนะครับอยู่ในลักษณะไหนก็ควรจำนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายคอมมานะครับเครื่องหมายคอมมานะครับ หมายเลขขาก็ตามเครื่องหมายคอมมานะครับ pin mode นะครับจำให้ดีถ้าพวกเราเขียนนะครับเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อไหร่ก็อาจจะ error นะครับถ้าพิมพ์ถูกนะครับโปรแกรมก็จะมีการตรวจสอบพิมพ์เป็นตัวสีน้ำเงินซึ่งในส่วนนี้จะมีการ set up ในส่วนของ preference นะครับที่เราสามารถไป set up ค่าต่างๆได้ นะครับเสร็จแล้วในส่วน void setup สังเกตไหมครับมีปีกกาใหญ่เปิดนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกล่องใบหนึ่งครับนะกล่องใบหนึ่งนะครับมีปีกกาเปิดนะครับ นะปีกกาเปิดนะ นะครับปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็จะต้องมีปีกกาปิดครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ถึงจะสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ปีกกาปิดนะครับ จะขอย่อโปรแกรมให้เห็นในภาพรวม ในท่อนนี้นะครับ บังเอิญว่าอาจารย์ไม่ได้เซตให้เป็น ใช้กับปากกานะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะเซตเป็น ใช้ปากกาจะได้เขียนขีดเขียนวงเล็บได้ในคลิปนี้ก็ขอ อัดเป็นลักษณะนี้ไปก่อนนะครับ ขอบันทึกเป็นลักษณะนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของ void loop นะครับ ส่วนนี้คือ void setup นะครับ ก็คือส่วนที่เซตให้ค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวแปรจะกำหนดให้เป็นตัวแปรแบบ integer ตัวแปรแบบ ค่าคงที่ต่างๆ ที่เป็นตัวแปรที่เราต้องการที่จะเอามาเก็บ ข้อมูลเก็บค่าที่รับมาจาก input หรือว่าจะเป็นการส่งตัวแปร ข้ามระหว่างตัวแปรก็เอามาใช้มาประกาศในส่วนของ void setup นี้ได้นะครับกำหนดหน้าที่ขาก็ไว้ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ การกำหนดค่าต่างๆสำหรับการบูตในครั้งแรกนะครับ มาถึงในส่วนของการทำงานในส่วนของ void loop ที่วน loop เรื่อยๆนะครับ วน loop เรื่อยๆก็จะประกอบด้วยเครื่องหมายปีกกาเช่นกันครับ สังเกตนะครับ void loop นะครับ มีวงเล็บเล็ก ๆ คู่หนึ่งแล้วก็มีปีกกาเปิดนะครับ ปีกกาใหญ่นะครับ แล้วตามด้วยนะครับบรรทัดที่ 25 เห็นไหมครับ บรรทัดที่ 25 เขาบอกว่าอะไรครับ Digital Write นะครับ Digital Write นะครับ สังเกตให้ดีนะครับคำว่า Digital นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าพวกเราเคยไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับ คุณครูภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าขึ้นต้นประโยคก็จะต้องใช้พิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นกรณียกเว้นนะครับอย่าฉับฉนอย่าฉับฉนนะครับ นะอันนี้คือ การเขียนโปรแกรมก็ใช้ในลักษณะของ symbol นะครับ เป็นลักษณะของสัญลักษณ์นะครับ ในเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ด้วยนะครับ ดังนั้นตัว D ต้องเป็น D เล็กนะครับ Digital Write ซึ่ง write มาอยู่กลางประโยคปรากฏว่าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ เพราะฉะนั้นคำต่างๆ เหล่านี้ห้ามใช้สเปซสปะ มันจะเป็นคำสงวนสำหรับโครงสร้างภาษา C ตัวนี้นะครับ Digital Write หมายความว่าก็คือสั่งสัญญาณนะครับ สั่ง output ไปที่ขาหมายเลข 13 นะครับ ซึ่งหมายเลข 13 ออกไปในลักษณะสถานะ high นะครับ ตรงนี้นะครับ high เราสามารถเขียนเป็นเลข 1 ได้ครับ ซึ่งมีความหมายเดียวกันในทางดิจิตอลนะครับตามถ้าเป็นบอร์ด Arduino Uno เนี่ยจะมีไฟ 5 โวลต์ออกไป นะครับ แต่ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นอื่นที่มีแหล่งจ่ายนะครับ กินไฟอยู่ระดับ 3 โวลต์ก็จะมีไฟ 3 โวลต์ออกมานะครับ ดังนั้นถ้าบอก high เมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีไฟออกมานะครับ เป็นไฟ DC เช่นไฟบวกนะครับ ดังนั้นในคำสั่งนี้นะครับ เมื่อสิ้นสุดคำสั่งมีวงเล็บนะครับ มีวงเล็บแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ส่วนมีเครื่องหมายต่อ backslash คู่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องตกใจ นะครับ เป็นคำคอมเมนต์นะครับคำคอมเมนต์นะครับ ถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษก็อ่านได้นะครับ อ่านได้ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆอาจารย์จะลบออกสำหรับการเรียนในครั้งแรกนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า เอาไว้ประดับตรงเนี้ยนะครับเผื่อเราจะได้คุ้นตากันบ้างนะครับ มาเจอบรรทัดที่ 2 ครับ บรรทัดที่ 26 ครับ ไม่ใช่บรรทัดที่ 2 นะ บรรทัดที่ 26 ครับ มีคำว่า delay นะครับ แล้วมีวงเล็บภายในวงเล็บมีตัวเลข 1,000 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ ในคำอธิบายก็บอกว่า wait for the second นะครับ second second นะก็คือเป็นการรอเวลาประวิงเวลานะครับ delay ก็คือหน่วงเวลาไว้ประมาณ 1 วินาที 1,000 เท่ากับ 1 วินาทีนะครับนะ1,000 เท่ากับ 1 วินาที ถ้าครึ่งวินาทีก็ใส่สัก 500 นะครับ ด้วยตรรกะนะครับตรรกะคิดเล่นๆนะครับ ถ้าเป็น 2 วิก็ 2,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการคำนวณโปรแกรมเนี่ย การเอาคาบเวลาจริงๆก็ต้องมีการไล่ตั้งแต่แต่ละคำสั่งมันใช้เวลาคาบเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนั่นแหละครับ จริงๆนะครับ แต่โดยคร่าวๆก็คือ 1,000 เท่ากับ 1 วินาทีนะครับ บอกแล้วว่าตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะการประมวลผลในลักษณะอ่านเป็นบรรทัดบรรทัดบรรทัด อ่านบรรทัด 25 เสร็จ ไปเจอเครื่องหมาย semicolon นั่นก็หมายความว่าต้องไปอ่านบรรทัดที่ 26 ต่อ บรรทัด 26 เจอเครื่องหมาย semicolon ปุ๊บก็ต้องไปที่บรรทัดที่ 21ต่อ 27 ต่อเลยครับ มาเจอบรรทัดที่ 27 ครับ ปรากฏว่าสั่งเป็น digital write นะครับ digital write อะไรครับ ในวงเล็บ 13 comma low นะครับ เมื่อเจอคำสั่งนี้ครับ ขา 13 จากที่เคยมีสถานะไฟ high อยู่ ถ้าเอาหลอดไฟไปต่อ หลอดไฟก็จะติดสว่างโล่โล่อยู่นานเท่าไหร่ครับหน่วงเวลาอยู่ 1 วินาที มาเจอบรรทัดที่ 27 ปรากฏว่าเจอคำสั่ง digital write ขา 13 low นะครับ low ก็คือดับนั่นเอง หรือจะเขียนเลข0ก็ได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคในการไล่โปรแกรม เมื่อเจอเครื่องหมาย semicolon ปุ๊บ เป็นไงครับ ไปอ่านบรรทัดใหม่ทันทีนะครับ เครื่องหมาย backslash ไม่ต้องสนใจนะครับ มาอ่านที่บรรทัดที่ 28 ทันที บรรทัด 28 บอกว่า delay 1,000 นั่นก็หมายความว่า คุณรอไปอีกนะ ดับนานแค่ไหนครับ ตอนนี้ดับ ดับนาน 1 วินาทีนั่นเองครับ เมื่อเจอคำสั่งนี้นะครับ บรรทัดที่ 28 แล้วนะครับ เจอเครื่องหมาย semicolon เสร็จ ไปบรรทัดไหน บรรทัดที่ 29 ครับ ไปบรรทัดที่ 29 นะครับ บรรทัดที่ 29 เจออะไรครับ ปีกกาปิดครับ อ้าว จบข่าวเลยครับ เมื่อเจอบรรทัดนี้เจอลักษณะสัญลักษณ์ตัวนี้ปีกกาปิด Arduino นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ก็จะกลับไปประมวลผลไปวิ่งหาบรรทัดปีกกาเปิดอีกทีหนึ่งปีกกาเปิดก็คือไล่ลงมาก็คือบรรทัดที่ 25 นั่นเอง ดังนั้นนะครับเมื่อเจอคำสั่ง digital write บรรทัด 25 digital write จากดับอยู่เนี่ยจาก 28 จาก 28 ดับนะครับ มาเจอ 25 วน loop ขึ้นมา 25 25 บอกว่า 13 high ก็ติดขึ้นมาครับ ติดนานแค่ไหน1วินาทีพอ1วินาทีเสร็จแล้วเดินมาต่อบรรทัดที่ 27 นะที่ 27 นะครับ บรรทัดที่ 7 บอกว่าอะไร 13 low low ก็คือดับ ดับนานแค่ไหน 1 วินาทีนะครับ เจอบรรทัดที่ 29 วิ่งกลับไปบรรทัดที่ 25 ใหม่นะครับ 25 บอกสั่งเปิด นะครับ แล้วก็หน่วงเวลาไว้1วินาทีนะครับ1วินาทีก็ดับติดดับติดดับ ก็เลยเป็นโปรแกรมไฟกระพริบนั่นเองนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมหลอดไฟกระพริบด้วย Arduino Uno นะครับนะด้วย Arduino Uno นะครับ โดยใช้เครื่องมือพัฒนาก็คือ Arduino IDE นั่นเองครับ ตัวนี้ถ้าเขียนแค่ 3-4 บรรทัดเนี้ยนะครับ ผลลัพธ์ของเราก็คือไฟจะติดดับติดดับที่ขา 13 เท่านั้นนะครับ ขาอื่นไม่ติดนะครับ ถ้ามีขาอื่นติดนั่นแสดงว่านอกเหนือเงื่อนไขคำสั่งของเราครับ นะครับ หลังจากเขียนโปรแกรมเสร็จ เราต้องไปที่เมนูอะไรครับ ไอคอนอยู่ทางด้านนะครับ มุมซ้ายมือสุดเลยนะครับของโปรแกรมนะครับ ก็คือการสั่ง compiler การ เขาเรียกว่าการ แปลผลนะครับ จากภาษา C หรือว่าภาษาคนเนี่ยให้เป็นภาษาเครื่องนะครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับ เครื่องหมายเนี่ยโอเคนะครับ มาดูที่ตรงนี้ครับ อยู่มุมนี้ครับ เห็นไหมครับ คุณครูซูมให้ดูเลยนะครับนะ ผมให้ดูเครื่องหมายถูกตรงติ๊กตรงนี้ปุ๊บนะครับ รอสักครู่ก็จะเกิดสถานะ แถบ process อยู่ด้านข้างขวามือเป็นเขียวๆนะครับ วิ่งไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าไม่มีอะไร error นะครับ อยู่ตรงแถบสีดำนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับแถบสีดำตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือสีขาวปุ๊บพอเป็นหนังสือสีขาวเสร็จปั๊บก็ไม่มีอะไรผิดพลาด คุณก็ไปทำการอัปโหลดลงไปที่ตัว Arduino Uno ของเราด้วย คำสั่งไอคอน ลูกศรชี้ไปฝั่งขวามือนะครับ เมื่อคลิกเสร็จนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ก็จะขยับสายนะครับสาย USB นะครับ เพราะว่าเป็นการสื่อสารกันระหว่างตัวไมโครคอนโทรลเลอร์อาจจะทำให้ error ได้นะครับ ถ้า error ก็เขียนใหม่นะครับ ก็อัปโหลดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไป นะครับ นี่เห็นไหมครับติ๊กเครื่องหมายถูกตรงด้านหน้าเนี่ยครับ เป็นการตรวจสอบโปรแกรมนะครับ แล้วก็เป็นการ compiler นะครับ compiler ให้โปรแกรมตรวจสอบถึงหลักไวยากรณ์โครงสร้างการใช้โค้ดคำสั่งการกำหนดค่าต่างๆเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ เมื่อถูกต้องนะครับ แถบ process bar ตรงเนี้ยนะครับ แถบ process ตรงเนี้ยก็จะประมวลผลจน 100% ถ้าไม่มีอะไร error นะครับ ช่องสีดำๆตรงข้างล่างเนี่ยจะไม่มีสีส้มนะครับ ถ้าเป็นหนังสือสีส้มแสดงว่ามีการ error นะครับ ก็ต้องแก้ตรวจหา error ใหม่นะครับ ต่อไปครับ ถ้าไม่มีอะไร error ก็มาที่ทำการอัปโหลดที่เมนูลูกศรด้าน ชี้ไปฝั่งขวามือแล้วครับนะครับโอเค ตัวนี้ครับ ตรงนี้จะไม่มีการ error นะครับ สีดำก็เป็นตัวหนังสือสีขาว เสร็จแล้วก็คลิกลูกศรนะครับ อัปโหลดลงไปที่ตัว Arduino Uno ของเรานะครับ ก็รอสักครู่ครับจนแถบ process สีเขียวตัวเนี้ย นะครับ แถบด้านขวามือตัวเนี้ยนะครับ เป็นสีเขียวชัด มา 100% ปุ๊บ ก็ดู output ที่ตัวบอร์ดของเราได้เลยนะครับ ไฟก็จะพริบปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับนะ ก็จะทำให้เราตื่นตาตื่นใจ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์สำหรับการเขียนโปรแกรมควบคุมไฟกระพริบ ซึ่งหลักการไฟกระพริบนั้นเราสามารถเอาไปทำเป็นไฟวิ่งนะได้นะครับอยากจะเกิดไอเดียอยากจะทำเปิดสวิตช์เลี้ยวซ้ายปุ๊บ เป็นลูกศรวิ่งฟืดฟืดฟืดนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วแต่เรานะครับสามารถเขียนโปรแกรมได้ ก็คือเกิดจากการประยุกต์เรื่องของไฟกระพริบ1หลอดนี่เองนะครับเราสามารถไปควบคุมหลอดเยอะๆได้นะครับอันนี้ก็ดูในส่วนของ ในท่อนนี้ก็คือเรื่องของเวอร์ชันของ Arduino IDE นั่นเองนะครับ ต้องดูให้เหมาะสมนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เราเป็นระบบปฏิบัติการ Linux ก็เอาแบบ Linux นะครับเป็น Windows ก็แบบ Windows นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณในเว็บไซต์ของ Arduino myarduino.net นะครับที่ทำ บทความนี้นะครับขึ้นมานะครับซึ่งก็อาจารย์ก็ดูแล้วว่าเขาก็ทำใช้ดีนะครับได้เป็นประโยชน์อยู่นะครับแต่บางอย่างก็เอามาปรับแต่งนะครับบางอย่างก็เอาของเขามาใช้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับก็ต้องมาปรับแต่งมาตัดต่อมาใช้หลักในการเรียนรู้ของเราเนี่ยประยุกต์เข้าไปเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะส่งผลให้ตัว Arduino ของเรานะครับทำงานได้นี่นะครับ เนี่ยในไฟล์นี้นะครับในไฟล์นี้ก็เริ่มจาก1หลอดก็จะกลายเป็นหลายๆหลอดนะครับเมื่อมีหลายๆหลอดเป็นไฟวิ่งได้ไหมครับฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับหลักการเดียวกันนะครับติดดับติดดับหน่วงเวลานะครับเราจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้นะครับซึ่งเป็นตัวประยุกต์ตัวต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อๆไปก็จะเป็นการ advance ขึ้นนะครับ advance ขึ้นนะครับคลิปนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ